ตังทำอะไร
ทำผักจ้ะ
โอ้ยช่วยย่า ช่วยย่าหั่นผักเหรอลูก อือหือ ขยันแท้ โอ้น้องมีตังช่วยย่าหั่นผักนะครับ ไม่หลับไม่นอนเลยนะ โอ้โห โอ้โหช่วยย่านะ โอ้โห ช่วยทำหรือช่วยหรืออะมีตังลูกหึนี่ช่วยอะไรลูก ช่วยหรือหรือช่วยทำหึช่วยอะไร
ช่วยหรือ
ช่วยหรือหรือช่วยทำ
ช่วยหรือ
หึมีตัง มีตังช่วยย่าหั่นผักเหรอลูก
ทำงี้ทำงี้นี่นี่นี่ทำงี้นี่นี่นี่เอางี้ออกนี่นี่นี่ปึ๊กออกดึงออกดึง
อ่าช่วยดึง อ่าดึง
เออดึงแล้วก็ดึงนี้อีก ดึงนี้เอานี้ไปกองไว้นี่
ผักปลอดสารพิษนะครับนี่ผักปลอดสารพิษนะครับ
นี่ นี่ เออดึงกองกองไว้นี่ เนี่ยกองไว้อย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกองไว้อย่างนี้เนี่ยเนี่ยมีตังกองไว้อย่างนี้เอาต้นนี้ไปทำนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนั้นไว้ให้ย่า
โอ้โห ดูนะครับ เด็ดเด็ดอย่างมืออาชีพนะครับ
เออ
โอ้โห
เอาวางไว้นี่วางไว้นี่ให้ย่านี่
โอ้โห
เอาแล้วดิดเด็ดนี่ใหม่
ฝีมือนะครับนี่
วางไว้
นะครับ ช่วยย่าทำงานได้แล้วนะสองขวบ
วางไว้
อือหือ อือหือ
มีดไม่ได้มีดคมเดี๋ยวเลือด
อือหือ
มีดมันคมเดี๋ยวเลือดเดี๋ยวเลือด
เอายาดิให้ยาดิ เอาให้ยาดิ
เด็ดเนี้ยเนี่ยทำงี้ทำงี้เนี่ยเนี่ย
นี่สองขวบทำงานแล้วนะเนี่ย
ป๊อกออกเงี้ยเงี้ยเอาเรียงไว้ดีๆเนี่ยเรียงสวยๆเนี่ย
โอ้โหสองขวบนี้ทำงานแล้วเหรอ
เออเออเรียงไว้นี่เรียงให้ย่าเออเรียงเรียงดินี่เรียงไว้ตรงนี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เออนี่นี่ต้นนี้ต้น
โอ้โห ผัก มีตังเรียกผักนี่ผัก
ผัก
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 ย่าทำผัก
ผัก ลูกผัก ผัก
ผัก ผักกะน้า
ผักคะน้าลูก
ผักกะน้า
คะน้า
ผักกะน้า
เขาใช้มีดหั่นลูกไม่ใช่ใช้มือเด็ด
นี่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  เออ แก่เว้ย